เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้อยู่เกม Rov เช่นเคยนะครับ กับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนี่ครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับจะมาพูดในหัวข้อ ของเกม Rov ในหัวข้อตำแหน่งโรมมิ่งเล่นยังไงให้เก่งนี่ครับ ก็เราไปฟังกันเลยดีกว่าตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ทุกคนน่าจะไม่ค่อยจับกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นเป็นหรือว่าใครชอบตัวนี้นะครับ มันจะเป็นทำให้ทีมชนะได้เลยก็ว่าได้ และสำหรับตำแหน่งนี้นี่ครับมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นสาย sup แล้วก็สายแท้งซะมากกว่าจะเอาเป็นตัว carry แล้วก็ mage มา roam นะครับโอเคเดี๋ยวผมใช้นิยามสำหรับตำแหน่ง roam เนี่ยมีอยู่สามนิยามแล้วกันนะครับนิยามที่หนึ่งก็คือหน้านะครับหน้าคืออะไรสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งนี่ครับหน้าก็คือ การที่เราเนี่ยวิ่งไปเปิดป่าหรือว่าไปเช็คดูหรือว่าไปแทงให้เพื่อนนะครับเราต้องวิ่งไปก่อนเพื่อนเลยนะครับเพื่อเช็คป่าเพื่อเช็คความปลอดภัยให้เพื่อนต่างๆนะเพื่อจะทำให้เพื่อนนี่สามารถเล่นง่ายขึ้นแล้วก็รู้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ฝั่งไหนแล้วก็อยู่ตรงไหนนะครับจะทำให้ คนในทีมเราเนี่ยเห็นศัตรูก่อนนั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับก็จะเป็นกลางกลางเนี่ย ต้องบอกเลยว่ากลางเนี่ยสำคัญนะครับสำหรับตำแหน่งโรมมิ่งกลางกลางนี้คืออะไรนะครับกลางนี้ก็คือ น้ำเลนกลางนะครับ น้ำเลนกลางเนี่ยเป็น เป็นเลนของโรมมิ่งนี่ครับก็คือ เราโรมมิ่งเนี่ยส่วนมากเขาจะเดินบนน้ำนะครับเพื่อจะไปวิ่ง gank บนกลางล่างนะครับเพื่อจะทำให้ รูปเกมเนี่ยมีความได้เปรียบนะครับเหมือนเรา มีสองตัวนะครับฝั่งเขามีสามตัวนะครับยังไงสามตัวมันก็ได้เปรียบกว่าสองตัวอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะเกมแนว MOBA เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เดี่ยวๆกันนอกจากจะเป็น offlane นะครับเพราะว่าเขาจะเน้นเป็นการลุมซะมากกว่าจะเดี่ยวนะครับโอเคนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น นิยามที่สามก็คือหลังนะครับตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยต้องบอก เลยว่านะครับถ้ามีหน้ากลาง หลังนะครับ คือถ้ามีหน้าถ้ามีกลางหน้ากลางแล้วก็ต้องมีหลังนะครับเพราะว่าหลังไม่ทำไมนี่ครับหลังตำแหน่งโรมมิ่งนี่ก็อย่าลืมว่าตัวหลังเนี่ยเช่น ตัว carry mage ต่างๆเนี่ยเขาจะอยู่แนวหลังนะครับเราเนี่ยอย่าล้ำหน้าจนเกินไปเพื่อจะไม่ทำให้นะครับตัวล้วงฝั่งสู้นะครับมาสามารถล้วง carry ฝั่งเราได้นะครับเพื่อจะให้ เป็นการปกป้อง carry ไปในตัวนะครับเพื่อ เผื่อ carry เนี่ย แบบว่า ไม่รู้นะครับโดนแบบว่าสมมุติว่าเราล้ำหน้าจนเกินไปแล้วทำให้ตัวล้วงฝั่งสู้เนี่ยเห็นโอกาสที่จะฆ่า carry ได้นะครับก็ carry อาจจะไม่รอดก็ไปได้เมื่อสมมุติถ้าเราอยู่นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถือว่าเป็น อีก นิยามหนึ่งที่การเล่นโรมมิ่งเนี่ยต้องจงจำไว้นะครับ ก็คือหน้ากลางหลังนะครับจำไว้แค่นี้นี่คือหน้ากลางหลังไว้แค่นี้นะครับ หน้ากลางหลังเนาะเพราะว่าคือถ้าไม่มีคนคุมหลัง ยังไงตัวล้วงก็ล้วงได้อยู่ดีนะครับ ถ้าของไม่นำนะโอเคนะครับสำหรับส่วนของ roam เนี่ย คนที่เล่นตำแหน่ง roam ใหม่ๆเนี่ยคนเลือกตัวไหนนะครับ ส่วนตัวนะครับ ของผมเนี่ยจะมองไปที่ฝั่งศัตรูเป็นหลักนะครับ ของผมเนี่ยจะจะมองตรงที่ป่าก่อนเลยนะครับ เมื่อป่า เขามีตัวหายตัว หรือว่าตัวอย่างแบบหายตัวได้เนี่ย ก็เอาเป็นแหวนออกมาก่อนเลยนะครับ เพื่อจะ เพิ่มประสิทธิภาพในการบวกนะครับ เมื่อเพื่อไม่ให้ป่าฝั่งเขาที่หายตัวมาฆ่าตัวหลังได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวนึงที่แพงกันได้นะครับสำหรับตัวแหวน นะแล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าฝั่งเขาเนี่ยมีตัวสตันเยอะนะครับ เราก็ออกเป็นล้างสถานะนะครับ เพื่อมากันพวก ซี ซี ต่างๆ ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับ ก็เป็นอีก ของหนึ่งที่น่าเล่น ติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อคนเล่นโรมมิ่งมือใหม่ แล้วก็ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม